มาไวกว่าที่คาดโมเดลเปลี่ยนกระทันหันประเดิม 32 จังหวัดคืนนี้ 13 กรกฎาคม 2564 แอดมินก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่านแล้วนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัยอุทกภัยพยากรณ์อากาศ พบกันในช่วงเย็นของวันอังคารที่ 13 กรกฎาคม 2564 เป็นยังไงกันบ้างครับในแต่ละพื้นที่ของเมื่อเช้านี้ตอนเที่ยงและตอนเย็นณขณะนี้บริเวณพื้นที่ไหนที่เริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองกันแล้วบ้างหรือบริเวณพื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองกันเลยฝนทิ้งช่วงไปนานก็อย่าลืมรายงานสถานการณ์รายงานข่าวกันเข้ามาใต้คลิปนี้กันได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลของช่องอย่าลืมกดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมดกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ซึ่งนะครับล่าสุดในวันนี้เวลาประมาณ 16 นาฬิกาทางด้านกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนบริเวณที่จะมีฝนนะครับในวันนี้ 32 จังหวัดโดยกระจายไปในแต่ละภาคโดยฝนมากที่สุดของวันนี้อยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออก 60% ของพื้นที่นะครับส่วนรองลงมาที่บริเวณภาคเหนือ 40% ของพื้นที่รวมถึงบริเวณภาคตะวันออก 40% ของพื้นที่ส่วนฝนน้อยที่สุดของวันนี้ 30% ของพื้นที่นะครับอยู่ที่บริเวณภาคกลาง ภาคใต้ฝั่งตะวันตกรวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเนื่องจากนะครับในวันนี้ใน 24 ชั่วโมงข้างหน้ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยประกอบกับจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนกลางลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคตะวันออกยังคงมีฝนตกหนักได้บางแห่งสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยทางตอนบนจะมีกำลังอ่อนลงอันหนึ่ง 14-15 กรกฎาคม 2564 ร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและทะเลอ่าวไทยลักษณะดังกล่าวเช่นนี้จะทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มมากขึ้นพยากรณ์อากาศภาคเหนือฝน 40% ของพื้นที่เน้นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางตากและกำแพงเพชรจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่รวมถึงจะมีฝนตกหนักได้บางแห่งเน้นมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญชัยภูมินครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีส่วนมากจะเน้นบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางตอนล่างนะครับจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ส่วนภาคกลางในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ส่วนมากจะเน้นอุทัยธานีชัยนาทสุพรรณบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีจากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่งบริเวณจังหวัดสระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด จากการพัดนำของลมตะวันออกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ส่วนมากจะเน้นทางตอนล่างของภาคนะครับ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ ส่วนมากจะเน้นระนอง ตรัง และสตูล จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันนี้ฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ อาจจะมีตกในบางเขตบางพื้นที่ จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ต่อไปนะครับจะเป็นการอัปเดตโมเดล ECMWF อัปเดต 14 นาฬิกา คาดหมายสภาพอากาศในระยะกลาง 13-23 กรกฎาคม 2564 13 กรกฎาคม 2564 หย่อมความกดอากาศต่ำ เคลื่อนตัวเข้าปกคลุมบริเวณอ่าวเบงกอล ทำให้ลมมรสุมส่วนหนึ่ง แบ่งความชื้นนะครับไปพัดเลี้ยงหย่อมดังกล่าว ทำให้มีฝนลดลงนะครับ ส่วนมากจะลดลงทางด้านตะวันตกของประเทศไทย มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนลดลงนะครับแต่ลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนในทุกภาคยังมีนะครับผม 14-17 กรกฎาคม 2564 ร่องมรสุมพาดผ่านประเทศไทยทางตอนบน มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้น จะมีการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณทะเลจีนใต้ทางตอนกลาง และใกล้กับบริเวณภาคตะวันออก ภาคกลางทางตอนล่าง ลักษณะของฝนจะคล้ายๆกับในช่วงวันที่ 9-11 กรกฎาคม 2564 ฝนมีลักษณะของการกระจายอย่างต่อเนื่องในทุกภาค 18-23 กรกฎาคม 2564 ลมระดับบนเริ่มพัดกลับเข้ามานะครับ เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้ ประกอบกับร่องมรสุมจะพาดผ่านภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเวียดนามทางตอนบน ประกอบกับนะครับจะมีพายุโซนร้อนก่อตัวทางด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือของฟิลิปปินส์ทำให้มีการเหนี่ยวนำของลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังแรงขึ้นนะครับทำให้ในทุกภาคมีฝนตกชุกหนาแน่น โดยสรุป 13 กรกฎาคม 2564 กลุ่มฝนจะลดลงในบางส่วน ส่วนมากนะครับ กลุ่มฝนจะลดลงด้านตะวันตก ภาคตะวันตกของประเทศไทย แต่ยังคงมีลักษณะของการกระจายได้ในทุกภาค 14-17 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในทุกภาค 18-22 กรกฎาคม 2564 ฝนตกชุกหนาแน่นในทุกภาค พร้อมมีรุ้นการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำหรือพายุนะครับ โดยจะมีร่องมรสุมและการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำซึ่งอาจจะมีผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทย 1-2 ลูก ขอให้ติดตามการอัปเดตโมเดลอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้อย่างต่อเนื่องนะครับแอดมินนำมาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกร ได้วางแผนในการทำนาทำสวนทำไร่เกษตรกรรม รวมถึงการวางแผนในการเดินทาง 10 วันล่วงหน้านะครับ ส่วนทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยา คาดหมายสภาพอากาศ 7 วันล่วงหน้านะครับโดยลักษณะของการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้ 14 กรกฎาคม 2564 เป็นต้นไป แต่นะครับจากโมเดล ECMWF ที่แอดมินจะนำพาไปชมนะครับในท้ายคลิป กลุ่มฝนจะเริ่มเพิ่มมากขึ้นนะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกในคืนนี้ขอให้เตรียมตัวรับมือกันด้วยนะครับผมในด้านของฝนภาคเหนือ 13-14 กรกฎาคม ฝน 40-60% ของพื้นที่ หลังจากนั้น 15-19 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นเป็น 60-70% ของพื้นที่รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 14-19 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้นในช่วงวันที่ 14-19 กรกฎาคม 2564 60-70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ภาคตะวันออก ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มมากขึ้น 40-70% ของพื้นที่ตลอดช่วง และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงได้ 1-2 เมตร ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดช่วง 13-15 กรกฎาคม 2564 จะมีฝนตกหนัก ส่วนมากจะเน้นทางตอนบนของภาคนะครับเข้ามาร่วมด้วย ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตก 14-15 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น 60-70% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง หลังจากนั้นนะครับ 16-19 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนองจะลดลงเล็กน้อย เหลือ 40-60% ของพื้นที่ ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้ ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑล 14-19 กรกฎาคม 2564 ฝนฟ้าคะนอง 60-70% ของพื้นที่ รวมถึงจะมีฝนตกหนักในบางแห่ง จากการพัดนำของลมตะวันตกเฉียงใต้
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ